ความพร้อมในวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ เรื่องแผนก็พร้อมครับ น่าจะได้แก้แผนมาได้ลองใช้ใน รอบกลุ่มครับ
ก็พร้อมครับ เราคุยทีมกันเมื่อวานก็โอเคขึ้นรู้ข้อผิดพลาดมากขึ้นครับ
เต็มร้อยครับ พร้อมที่สุด
ความมั่นใจของเราเป็นยังไงบ้างวันนี้
ความมั่นใจส่วนตัวก็ ถือว่าโอเคครับ ก็เหมือนโทรศัพท์มันลื่นขึ้นแล้วก็น่าจะยิงได้เยอะกว่า
เต็มร้อยเหมือนกันครับ พร้อมลั่นครับ
ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจครับ เพราะว่ากลุ่มนี้ก็ไม่ได้ตึงเท่ากลุ่ม กลุ่มเขียว
ความคาดหวังของเราในรอบ group stage
ก็ top สามครับได้ไป final
ก็จริงๆก็อยากได้ทรงกลับมาก่อนครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วจะได้ top สามหรือไม่ top สามก็อยู่ที่มาตรฐานทีมครับ
ก็ group stage ก็หวังว่าติด top สามครับไปเล่น grand final ครับ